สสวัสดีค่ะยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ สวัสดี พี เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะ มาพบกับน้องพรรณรายยามมื้อแลงอีกค่ะ เพิ่นเข้ามานอนแล้ว มาชมความน่ารักของน้องเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสุผู้สุคน ที่เขามาเบิ่งน้องพรรณรายกดติดตามน้องพรรณราย ก็มาเบิ่งความน่ารักของเพิ่นนี่ เพิ่นที่เขาบ่นอนเพิ่นก็สิหาหม้องนอนหากินนมก็สินอน ความน่ารักของเพิ่นเฮ้ยน่ารักมากเลยคุณหนูค่ะ เล่นตามภาษาเพิ่น หิวนมแล้วสิกินนมหนูก็สินอน กินนมแล้วจ้า น้องพรรณรายกินนมแล้วค่ะ หนูกินนมแล้วหนูก็สินอน ความน่ารักของเพิ่นเด้อค่ะเด้อ หนูกินนมแล้วค่ะ เบิ่งพิธีเพิ่นกินนมเด้อค่ะเด้อยามเพิ่นหิวนมเพิ่นก็กินนมแม่แบบนี้นะคะ เบิ่งน้องพรรณรายกินนมเด้อค่ะเด้อน่ารักมากเลย เสียงดังจุบๆเลยค่ะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็จะนอน เล่นกับแม่เพิ่น อ้าว เกาะหางกับแม่บ่น้องพรรณรายฮะ แม่ก็เอาหางเคาะลูก <laughs> โอ้น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวพาไปพบกับไอ้มงคลเด้อค่ะเด้อ อ่ามาพบกับมงคลแล้วค่ะ อากาศยามเย็นสดชื่นดี พอกับมงคลเสียงหวานแล้วเด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้ก็ฝนตกมาปล่อยๆแล้วนี่ ฝนตกทั้งวันวันนี้ฝนตกมาทั้งวันเลย โอ้
มงคลกินอ้อย
อ้อยได้โอ้เลย
มงคลรูปหล่อ มงคลรูปหล่อ
น้องรักมงคลด้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนช่วยติดตาม น้องรักมงคลด้วยนะคะ ตกงานไม่มีงานทำ
ทางนู่นก็ประกายแก้วสาวสวย อันนี้ก็น้องมงคล วันนี้มาพบน้องมงคล น้องมงคลกิน กินอ้อย สาวสวยอยู่ฝั่งโน้นประกายแก้ว
อร่อยไหมมงคล นะกินอ้อยอร่อยไหม อ่ะขออะไรคุณยายคุณยายขอหน่อยเด้
สวัสดีครับสวัสดีครับ มงคลสวัสดีครับ
คุณยายเหรอ ยายไม่มีอ้ คุณยายมีแต่สับปะรดของคุณยายคุณยายมีคนขอ สับปะรดคุณยายแล้วคุณยายโยนสับปะรดให้น้องสักต้นหนึ่งที่คุณยาย อ้าวขออีกแล้ว
น้องประกายแก้ว มงคลเสียงหวาน ประกายแก้วอยู่ทางพูน ฝนตกอีกเมิดมือเลย คุณแม่ เอฟ ซี เอ้ย อ้าวมงคลขั้นหลังแล้ว ถูหลัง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 เออ เก้าหลังถูหลังเก้าหลังอยู่นี่แหละฮะ มันความน่ารักของเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ความสวยงามของเพิ่น
เอาอ้อยไปเกาหัวแล้วคันละ
อืม
คันแล้วเนี่ยเกาเอาเกาเอาคันแล้วเกาแล้วก็
อืม รูปหล่อ สวยงาม น่ารัก น่าฮักขนาดเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ได้มาพบของมงคล น้องประกายแก้วอยู่ทางพูน พูนน้องประกายแก้ว อันนี้น้องมงผู้บ่าวมงคลหนุ่มมงคล ค่ะฝนตกแล้วเด้อนี่ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณหลายๆผู้ใหญ่ที่ใจดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีค่ะ